สวัสดีครับลุงมาครับ
โอ้ถอนหางอยู่
ทำอะไรครับตอนนี้
ถอนหาง
อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู วิธีการถอนหางนะครับ ของ ลุงมานะครับ ผมอยากจะไปถ่ายข้างหลังให้เพื่อนๆได้ดูมากเลยนะครับแต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่าต้องจับมานะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นปลาเหรียงครับอยู่โน่นปลาเหรียง ปลาเหรียง นะครับ ผมต้องจับไว้นะครับ อยากจะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูมากเลยนะครับว่าเขาถอนกันยังไง แต่มันไปไม่ได้นะครับ ถอนนะครับ ไม่ใช่ถอนเหมือนเหล้านะครับ ไม่ใช่เมาค้างแล้วถอนนะครับอันนี้คือถอนจริงๆครับถอนถอนหางม้านะครับ ถอนเพื่อ ถอนเพื่ออะไร นะครับ ถอนเพื่อ อ่า ให้มัน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าถอนเพื่ออะไรแต่ว่าที่ที่ผมได้ถามเขามาเขาบอกว่าถอนเพื่อให้ เวลามันวิ่งนะครับ ให้ลมมันพัด ผ่านนะครับเข้าสู่ สู่ตูดม้านะครับ ให้ตูดมันเย็นนะครับ ให้มันระบาย อากาศได้ดีนะครับ ถ้าเราไม่ถอนหางมันจะปกไว้นะครับแล้วก็มัน ระบายอากาศไม่ดีนะครับเขาก็เลยต้องให้ถอน นะครับ อ่ะอยู่แล้วมั้งเดี๋ยวปล่อยก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะถอนแล้วก็จะแต่งขอบ อันนี้ถอนไม่หมดนะครับ ข้างบนก็จะ ข้างบนนี่จะ เก็บไว้นะครับแล้วก็จะเอาแบตเตอรี่แต่งขอบนะครับ เพื่อให้มัน โล่งนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเป็นรอยโค้งไปตามตามตูดม้านะครับ เพราะว่าอยาก อยากให้ลมเข้าผ่านนะครับผ่านเข้าตูดม้านะครับ จะได้ระบายอากาศได้ดี นะครับสาเหตุที่ต้องถอนก็คือ ระบายอากาศนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นม้า ประเภทอื่นนะครับ เขาถอนกันนะ แต่สำหรับม้าโปโล เขาจะถอนนะครับถ้าไม่ถอนก็ตัดนะครับ เขาจะไม่ปล่อยให้หางมันปก ถ้าไม่ถอนหางมันจะปกไปถึงนี่เลยนะครับ นะครับหางมันจะปกมาถึงนี่เลย สำหรับใครที่คิดว่านะครับ อยากจะมาเลี้ยงม้าและกลัวม้าเตะนะครับ อยากให้ดูคลิปนี้หน่อยนะครับ ขนาดถอนหางนะครับ มันยังไม่เตะนะครับ ดูครับ ใครที่กลัวม้าเตะนะครับ กลัวมาเลี้ยงม้าโปโลแล้วกลัวม้าเตะนะครับ ม้าที่นี่ไม่ได้ดื้อนะครับ ก็จะเป็นบางตัวนะครับที่ไม่ให้ถอนเราก็ตัดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็ตัด เราจะไม่ฝืนนะครับ เราก็ตัดเอา แต่ถอนมันดีอย่างหนึ่งคือมัน เอ่อ มันกว่ามันจะงอกออกมาอีกทีนึงเนี่ย มันใช้เวลาเกือบเดือนนะครับ แต่ถ้าเราตัดเนี่ย สามวันมันก็ เอ่อ งอกขึ้นมาอีกนะครับ มันจะยาวเร็วนะครับ สาเหตุ ฮะ โอเคนะครับ มี เดี๋ยวผมจะไป เอ่อ บอกให้ให้เขาเลี้ยง เอ่อ คนเลี้ยงม้านะครับ เอาม้าเข้าก่อนนะครับ เพราะว่ารอเล่นโปโล รอเล่นโปโล หกโมงนะครับ เดี๋ยวให้เขาเอาม้าเข้าคอกก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ